สวัสดีค่ะ อิฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ซึ่งคลิปนี้อาจจะมาช้าไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากอิฟติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็อยากจะทำตัวเองให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนสมองปลอดโปร่งโล่งก่อนที่เราจะมาทำดวงให้เพื่อนๆได้อ่านนะคะ ก็อาจจะลงช้าไปนิดนึงเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่ลงใช่ไหม จะได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถึงแม้จะผ่านมาแล้ว 9 วันนะ บางคนอาจจะมาดูในคืนวันที่ 10 เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คืนวันที่ 9 ก็คือจะวันที่ 10 แล้วอะนะ ผ่านมาแล้ว 10 วันน่ะ มันก็บางคนอาจจะแบบลงช้าจังเลย อันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะมาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูไพ่ตัวตนก่อนเลยไพ่ตัวตนดีก็ค่อยน่าชื่นใจหน่อย ไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จานต่อจากนี้ไปเนี่ย มันจะไม่มีผลกระทบต่อเรามากนัก เนื่องจากไพ่ตัวตนของเราเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ อย่างแรกเลยคือเป็นคนมองโลกในแง่ดีเนาะ แล้วก็มีพลังบวกอยู่กับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องท้อแท้ขนาดนั้นน่ะ เราสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้ แล้วเราก็มีความเห็นอกเห็นใจต่อบุคคลรอบข้างเนาะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจสถานการณ์ที่คนอื่นๆเขาเจอเนาะ ไม่ judge ไม่ตัดสินเขานะคะ อะไรประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะ คอยเอ็นดู คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ด้วยนะคะ ก็ อาจจะถือว่าไม่ได้น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วถามว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะ ผ่านอะไรมาบ้างก็เป็น10ไม้มาก่อนนะ 10ไม้ก็คือหนักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะอารมณ์ ในเรื่องของการงาน เงินเอง หนี้สินอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องแบกรับ หรือรับผิดชอบไว้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสมากเลย สำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยก็ได้นะ แต่ใดๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของอดีตแหละที่มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมันดีขึ้น มั่นคงขึ้น แข็งแรงขึ้นนะ หลายๆอย่างมันอยู่ในจุดที่เราเริ่มมองเห็นลู่ทางความเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่ออะไรทำนองเนี้ย แต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงการทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปหรือ ไม่คิดให้รอบคอบอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ค่ะ ซึ่งมันส่งเสริมกันมากกับไพ่ใบนี้นะ คือไพ่5ถ้วย ไพ่5ถ้วยเนี่ยจริงๆมัน แต่ละตำรามันก็แปลแตกต่างกันไปนะ บางตำราเขาบอกว่าแปลว่าตกงานก็ได้นะ แปลว่ามีคู่แข่งก็ได้ มีอุปสรรคปัญหาก็ได้นะคะ แต่อีฟมองว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ สิ่งที่มันไม่เป็นไปตามใจเรามากกว่านะ คือจริงๆแล้วนะถ้วยทั้งหมดเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูนะ มันก็มีอยู่5ใบนะ มันไพ่5ถ้วยใช่ไหม แต่3ใบเนี่ยมันล้มไปแล้ว มันยังเหลืออีก2ใบ นั่นแปลว่าจริงๆโอกาส หรือสิ่งดีๆที่มันมีอ่ะ มันยังมีอยู่ มันไม่ได้ล้มไปทั้งหมดนะคะ หมายความว่าเราไม่ได้สูญเสียสิ่งใด แบบไม่ได้สูญเสียไปซะทีเดียว หรือไม่ได้ผิดหวังไปซะทีเดียวอ่ะ แต่เราไม่ได้โฟกัสมองสิ่งที่มีอยู่ เราโฟกัสสิ่งที่เสียไป บางคนยัง จมอยู่กับอดีต หรือว่ายังฝังใจอยู่กับอดีต ใน บางเรื่องบางราวนะ อีฟก็อาจจะไม่สามารถไปเจาะได้ว่าเอ้ยนึกถึงเรื่องอะไร เพราะอันนี้มันก็เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ บางคนอาจจะหมายถึงเรื่องความรักก็ได้ หน้าที่การงานก็ได้ ประสบการณ์อะไรที่เราพบเจอแล้วมันไม่ดียังฝังอยู่ในใจนะ บางคนก็ยังจะ มีความรู้สึกตรงนี้อยู่เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันยากที่จะล้างออกไปจากใจอะ อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เรา เป็นในเดือนนี้คือเราพร้อมที่จะ สู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคความรู้สึกอะไรต่างๆที่มันไม่ดีอะเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปมันก็เป็นสัญญาณที่ดีแหละแต่ว่าไอ้ ไพ่ใบนี้มันอยู่ในตำแหน่งของ อนาคตนะคะเพราะฉะนั้นในเร็ววันนี้มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันกลับคืนย้อนกลับมาที่ทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นที่มันผ่านมาแล้วเหตุการณ์ที่เราผิดหวังเหตุการณ์ที่เราเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะมันเป็นไปได้เหมือนกันนะคะปัญหาเนี่ยจะบอกเลยว่าจริงๆเดือนนี้เป็นมีคู่แข่งนะมีคนที่จับตามองเราอยู่มันต้องจะพูดว่า จับผิดได้ไหม ใช้คำว่าจับผิดก็ได้นะเพราะว่าบางคนถูกจับจ้องเพ่งเล็งนะเราดูเป็นคนที่น่าสนใจมากๆคือมันตีได้2กรณี1คือเราเนี่ยเป็นคนเก่งและมันมีคนเนี่ยกำลังจะเข้ามาเทียบเท่ากับเราอะรู้สึกจะแบบจะแย่งชิงบัลลังก์เราอย่างนี้ก็ได้นะในแง่นี้ก็ได้หรือบางคนเนี่ยอาจจะถูกเพ่งเล็งจ้องมองมากคือกระดิกทำอะไรนิดนึงก็เป็นประเด็นเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกใส่ร้ายนินทาแต่จริงๆแล้วอีฟว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราก็คิดให้รอบคอบมาอย่างที่อีฟบอกไปว่าในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะการทำงานเอกสารการพูดการที่จะแสดงออกอะไรไปสักอย่างอาจจะต้องคิดให้เยอะมากกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่า1คำพูดหรือ1การกระทำอาจจะเปลี่ยนความหมายไปได้เลยอ่ะบางทีเราไม่ได้ตั้งใจจะสื่ออย่างนั้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราพูดไปมันกลายเป็นทำร้ายจิตใจคนอื่นหรือทำให้คนอื่นมองเราในทางที่ไม่ดีได้เหมือนกัน อันนี้อีฟจะขอยกเรื่องราวอันนึงนะอันนี้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวอีฟเองแล้วมันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันต้องมี limit มันต้องมีขอบเขตคืออีฟอะโดยส่วนตัวอีฟเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะเป็นคนผมน้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนในครอบครัวเราเขาก็จะเชียร์เราอยู่แล้วว่าไม่ใช่เราแค่ผมเส้นเล็กเฉยๆเราไม่ได้ผมบางเราไม่ได้ผมน้อยขนาดนั้นอีกอย่างเนี่ยมีขวัญอยู่กลางหัวไงเส้นแบ่งหัวมันก็เลยดูแบบแหว่งๆไปหน่อยแต่จริงๆอ่ะมันปกตินะอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแต่คนข้างนอกบางทีเขาก็แซวเล่นกันว่าโอ๊ยผมน้อยจังเลยนู่นนี่นั่นมันก็จะต้องอยู่ใน limit นะทุกคนเพราะว่าอีว่าเคยโดนพูดซะจนมันกลายเป็นการบูลลี่อะนะอันนี้มันก็เกินไปมันเหมือนไม่ให้เกียรตินะแล้วคนที่เล่นเนี่ยเล่นมุกเนี้ยก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะมันก็ไม่ควรที่จะ เล่นอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ในวัยทำงานเนาะก็จะเล่นจะแซวอะไรใครก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเราหรือสิ่งที่เราคิดเราอยากให้คนอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือค้ำจุนเราซึ่งมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะ เราดูเอื้อเราดูน่าเอ็นดูในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าความคิดเดิมๆการกระทำเดิมๆมันอาจจะเอาปัญหาเก่าๆกลับมาด้วย เช่นนี่เห็นอย่างหนึ่งนะ ว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดูมีความมั่นอกมั่นใจเพิ่มขึ้นจากไพ่ใบนี้แหละ คือการกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะตัดสินใจมากขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะแล้วก็มักจะมีความเป็นผู้นำซึ่งไพ่ใบนี้มักจะเข้าไปแก้ไขปัญหาช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีมากๆ ใครมีอะไรนี่ฉันรับปรึกษาหมดอย่างเงี้ย แต่ปัญหาตัวเองกลับเอาไม่รอด พอเป็นเรื่องของตัวเองมันกลับรู้สึกว่า ไม่เห็นมีใครเข้าใจเลยอะไรทำนองเนี้ยแก้ปัญหาเขาแต่ปัญหาเราแก้ไม่ตกอ่ะมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะนะเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้นิดนึงว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวลัคนาราศีธนูอีกนะ5ถ้วย2เหรียญนินทา7หมากไอ7ดาบเนาะ Oracle Card Study และ Option อย่างแรกเลยที่อีฟเห็นนะ เดี๋ยวถ้าเราจะเจอเขาเรียกว่าอะไรล่ะบท challenge หรืออะไรบางอย่างเนี่ย อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งเดินหนีไปง่ายๆนะคะ ทำต่อไป keep going นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยรู้คำตอบในสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้วในเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคำตอบอยู่แล้วว่าเราควรจะทำยังไงอ่ะหรือไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรอยู่เรารู้อยู่แล้วว่าเราควรจะแก้ไขยังไงนะแต่บางทีมันเซ็งมันเป็นอารมณ์เซ็งมันเป็นอารมณ์เบื่อนึกออกไหมแล้วช่วงนี้ค่ะอาจจะต้องแบ่งเวลาให้ถูกโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะในเรื่องของการเรียนเนี่ยถ้าเรากำลังคิดว่าเราจะขอเกียรตินิยมถ้าเราคิดว่าเราต้องการเกรด4 3.5 ต้องการสอบผ่านต้องการ ได้คะแนนที่มันดีอย่างเงี้ยค่ะต้องหนักนิดนึงนะต้องจัดสรรเวลาให้ดีต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องอ่านหนักนิดนึงอะนะคะถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสำหรับบางคนที่กำลังจะเตรียมสอบเข้าอะไรก็ตามนะคะคือมันมีคู่แข่งเยอะอันนี้บอกตรงๆเลยถ้าสมมติเขารับ10คนน่ะในคะแนนที่มัน 3.5 ทุกคน 3.5 เท่ากันเลยแต่มันมีเกรดตัวคะแนนเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงว่าเราจะไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เขาเรียกอะไรจริงจังแล้วก็ ขยันแบ่งเวลาให้ถูกนิดนึงนะคะถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะใดๆแล้วอีกใบหนึ่งไพ่เขาก็ขึ้นมาเตือนว่าไพ่7ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของไหวพริบนะ แต่ไพ่ใบนี้มันก็มีแบบเหมือนคล้ายๆดาบสองคมเหมือนกันการใช้ไหวพริบเนี่ยมันก็ควรใช้ไปในทิศทางที่ดีใช่ไหมแต่ไหวพริบสำหรับบางคนน่ะ มันก็ใช้ไปในทางที่มันไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ไปในทางแบบขี้โกงนะคะหรือว่าการนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการพูดให้คนอื่นดูแย่แล้วตัวเองดูดีแบบเนี้ยซึ่งมันเป็น option มันแปลว่าสิ่งที่เราเลือกตัดสินใจทำได้เนาะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น พฤติกรรมมันเป็นกรรมของเราเองที่เราจะเลือกว่าจะทำกรรมดีหรือกรรมไม่ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ โอเค จบแล้วเรื่องทั่วๆไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักสำหรับชาวราศีธนูกันบ้างดีกว่า เริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะ คนโสด อุ๊ย สี่เหรียญยังห่วงตัวอยู่เหรอ Calling in your soulmate, stay optimistic about your love life and you deserve love ไพ่สรุปออกมาว่า you deserve love นะ เธอสมควรที่ได้รับความรักที่ดีๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกว่าเราเนี่ยยังปิดกั้นตัวเองอยู่เยอะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูไม่ได้รีบเร่งอะไรหรอก เราก็ทะเลาะกับตัวเองอยู่ด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์ที่เราต้องการอะคืออะไร คือแบบไหน ชอบคนยังไง สำหรับบางกรณีเป็นแบบ feel LGBTQ+ ได้นะคะ แบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองชอบเพศไหนแบบนี้ก็ได้ มันเป็นช่วงของการเปิดอกเปิดใจที่จะศึกษาเรียนรู้อยู่กับตัวเองแบบเนี้ย เป็นในกรณีนี้ได้เนาะ อีว่าเราเหมือนกับพอเข้าไปยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับความรักปุ๊บ มันทำให้ชีวิตเราไม่ stable อะ ไม่คงที่เราเลยเลือกที่จะแบบ ไม่ใช่เลือกที่จะแบบ คือเหมือนลังเลที่จะมีความรักอะ อะไรแบบเนี้ย โอ้ยแต่จริงๆอะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดูจะมีคนที่เจ้าเสน่ห์นะคะ มีอายุมากกว่าเราออกขั้นมากกว่าเรามากอะ อาจจะสัก5ปีเป็นต้นไปแบบว่า มีอายุหน่อยเนาะ แล้วก็อาจจะอยู่คนละที่นะ เป็นแบบ long distance อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ก็ลองเปิดใจดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ เอาเป็นว่าเอาที่ใจเราพร้อมแล้วกันเนาะ แต่ถ้าจะมีคนเข้ามาน่าจะเป็นลักษณะแบบอายุเยอะกว่า แล้วก็เป็นคนต่างที่ต่างถิ่น เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ สำหรับคนโสด ไปต่อไปต่อนะคะ ไปต่อสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะบ้าง คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ อึ๊บ อู้ พลังงานชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะ <laughs> ใครกำลังดีลอยู่กับแบบชาวต่างชาติหรือเปล่า Flower Creative Expression และ Protect โอ้ความรักครั้งนี้มันก็มีสิ่งที่ลี้ลับมองไม่เห็นนะ อาจจะหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเราอยู่ก็ได้นะคะ เขาอ่านเป็น2กรณี กรณีแรกคืออาจจะดีลอยู่กับคนที่ต่างที่ต่างถิ่น เป็นชาวต่างชาติ ใช้คนละภาษาแบบนี้ก็ได้นะ มันก็มีอะไรที่ไม่ชัดเจน มีอะไรที่จะต้องเปิดใจ แล้วก็เรียนรู้ต่อกันไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มหน่อย ขอใช้ไพ่ Angel หน่อย Express your love retreat และ religion นี่ไง religion factor ก็ขึ้นมาจริงๆด้วยมีความแตกต่างกันอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อีว่ามันก็เป็น ความรักครั้งหนึ่งที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับชีวิตอะไรทำนองนั้นน่ะนะคะ ก็ต้องศึกษาดูใจกันต่อไป ก็ยังไม่ได้เห็นภาพไพ่ของการลงเอยหรือมี relationship ที่มันแบบ ชัดเจนนะ มันดูเป็นความรักที่ยังต้องศึกษาดูใจกันต่อไปค่ะ แต่สำหรับบางคนอีฟก็ขอเตือนว่าใครที่เจอกันในที่อโคจร เช่นพวกผับบาร์อะไรอย่างเงี้ย ดูนิดนึงว่าเขา เอาจริงกับเราแค่ไหนนึกออกไหมเพราะบางทีมันอาจจะกลายเป็นในเรื่องของ The Devil อ่ะมันแปลว่าเรือนร่างอย่างเดียวก็ได้ค่ะ บางคนมาหลอกเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะแยะไปถูกปะเหมือนคาดหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างแบบเนี้ย เป็นความรักที่ค่อนข้างรวดเร็วฉับไวฉับฉวยนิดนึงนะ express your love เจอกันปุ๊บจุ๊บกันปั๊บอะไรแบบเนี้ยเป็นนะเปล่าล่ะ ไม่รู้นะใครฟังอีฟอาจจะยิ้มอาจจะแบบเฮ้ยคุณพระมันเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะอยากรู้ว่าเป็นงั้นจริงเปล่านะคะบางคนออกดงออกเดทกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นแค่ชั่วคราวเพราะไพ่ retreat แปลว่าการ it's time to disconnect อะสุดท้ายมันจะ disconnect แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้ทุกคนนึกออกปะมันเป็นแค่ดวงโดยรวมภาพกว้างๆนะคะบางคนอาจจะเป็นแค่ religion factor ก็ได้คือมีความแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะใดๆแล้วสรุปก็คือต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจกันต่อไปอีกนิดนึงนะมันถึงจะชัดเจนนะคะ สถานะ สุดท้ายคือคนมีคู่แล้ว มา The World มาเลย King of Pentacles มาแล้ว โอ้โห สถานะนี้ดีเลิศ ดีเลิศ บอกเลยดีเลิศ อู้ Reconciliation ดีเลิศ Make the effort โอ้โห very soon อุ้ย very soon อะไรอ่ะ คุณพระ มีข่าวดีอะไรอ่ะ ตื่นเต้นเลยเนี่ย คือบอกเลยนะว่ามีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ที่พบเจอมา คืออีฟอาจจะบอกไม่ได้ว่าเป็นเนื้อคู่แบบคู่บุญคู่บารมีคู่กรรมคู่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอีฟว่าหาเวลาว่างแล้วก็ไปทำบุญด้วยกันหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าความพยายามทั้งหมดที่เราพยายามปรับความเข้าใจทะเลาะกันมาร้อยล้านครั้งแล้วอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สวรรค์เปิดทางให้อ่ะมันเข้ากันได้ดีนะคะ เป็นช่วงของการสร้างฐานะ การเงินการงานใดๆอย่างเงี้ยแล้ว very soon มีข่าวดีด้วย เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานงานสังสรรค์เฉลิมฉลองนึกออกไหมหรือบางคนใครที่รอคอยเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตร ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ขอปิดจบอ่านเท่านี้สั้นๆ ง่ายๆ แบบนอนยิ้มแก้มปริได้เลยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันละกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟนะคะ IG starguidance.tarot ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย